สนุกพอหรือยัง สนุกพอหรือยัง ผมจะบอกคนฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งเราเตรียมเฮได้เลย ฝั่งนี้เต้นแรงมาก ฝั่งนี้มีเวลาแก้ตัวอีกหนึ่งเพลง ผมขอได้ไหม มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด สัญญากันก่อน เพื่อความสนุกสนานมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดสัญญาได้ไหม มันต้องอย่างนี้แต่ฝั่งนี้ก็อย่ายอมแพ้เขาโอเค ขอให้ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่เป็นความทรงจำที่ดีสำหรับพวกเรานะฮะขอบคุณมากๆที่ให้ผมได้มามอบความสุขให้ทุกคนขอบคุณAIA มากๆนะฮะและขอบคุณทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วยครับเพลงนี้จะเป็นเพลงที่ ทุกคนมีกำแพงหรือมีอะไรปลดปล่อยมันออกมาให้หมดแล้วกันถ้าพร้อมขอเสียงกรี๊ดอีกสักทีหนึ่งแล้ว ชอบชอบชอบ ปรบมือมาปรบมือมาปรบมือมา ทำไมชอบคิดกันว่าฉันไม่ว่างเสมออกหักที่ไรไม่เห็นใจเขามีสต็อกเยอะขอร้องนะใจอย่าเชื่อใครฉันก็ไม่มีใครที่ไหนแต่ถ้าทำไมอยากจะโสดได้โปรดช่วยหน่อยได้ไหมตั้งผมหน่อยนะ
โอ้ถ้าพี่ยังโสดนะก็อาจจะทด
ไปโซเธอ
ยิ่งพี่ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเลือกมาตบเธอน้อง
เชื่อ เอ้าเชื่อพี่เธอขอร้อง อะยังว่างๆ ก็เธอก็ว่างอยู่ใช่ไหม รู้หรอกอะช่วยว่างๆหน่อยเถอะนะ เพราะฉันยังว่าง ก็เธอก็ว่างอย่ามาอย่ามัวแค่มอง มาลองกันสักที จัดจะได้ดีดัดจะจัดกันไหมที่ยังว่างจัด จัดจะได้ดีดัดจะจัดให้หนักที่ยังว่างอยู่ จัดจะได้ดีดัดจะจัดกันไปแบบไม่คิดดู จัดจะได้ดีดัดจะเอาความรัก เฮ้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  เอาถ้ายังไม่เด็กขอเสียงอีกสักทีหนึ่งแล้ว
โอ้ถ้าพี่ยังโสดนะก็อาจจะทดลอง
ยกมือขึ้นมายกมือมา
ยิ่งพี่ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเลือกมาตบเธอน้อง
เชื่ ที่เธอขอร้องเอาไหนใครว่างบ้างยังว่างๆอยู่ ก็เธอก็ว่างอยู่ใช่ไหม รู้หรอกช่วยว่างๆหน่อยเถอะนะ ก็ฉันยังว่างฮะก็เธอก็ว่างอย่ามาอย่ามัวแค่มองมาลองกันสักทีจังดังมาก ชอบชอบชอบ Yeah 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 ยังว่างๆอยู่นะชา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 เอายกสองมือ รู้หรอกช่วยว่างๆหน่อยเถอะนะ เพราะฉันยังว่าง ก็เธอก็ว่างอย่ามาอย่ามัวแค่มอง มาลองกันสักที ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะหวังว่าทุกคนจะมีความสุขและคงมีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ขอบคุณมากๆครับผมขับรถกลับบ้านดีๆนะครับ
โอ้โห หลายท่านนะคะเต้นกันแบบว่าฟลอร์ด้านหน้าไฟลุกนะคะ หลายท่านบอกว่าอยู่กันท่านี้